ตัวแตกเจ็บมากตัวซ้าย โอ้โหเจอตรงข้างหลังเลย
สวย เต็มหลังนะเฮ้ย
ไอ้คน โอ้โห มึงยืนนี่ เป็นไป
โดนไฟกูเผาด้วยสองคนเลย
เกาะม่วง
ก็แตกหนึ่งคน สองคน ก็แต่สองคน ซ้าย โหกู
จะตาย
ฮิวเลยกูฮิวเลย ก็มาเด็กครับ โหเอาของมาให้ชัดๆอะจริง
เรา มาบวกเลย
ไปกูเปิดอันติแล้วนะ เรื่องข้างหลังมี
อือฮึ
ตายเลยข้างหลัง
กูปั๊มเน็ตนะ8 วิ ไม่ได้เล่นบอกเลยไม่ได้เล่น
มีห้องเนื้อ วิ่งออกไปแล้ว ก็แตก อยู่หลังไอ้นั่นอะ หลังต้นไม้
เกาะม่วง แอบอยู่ข้างหลังอะ พ่อมันเหี้ยเลย แกน
ไม่มี8 วิ บนหัว
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยยิงยากชิบหาย มุมมันไม่สวยว่ะไอ้บอลแล้วกูว่าเราควร
ถอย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 
มุมไม่สวยแล้วไอ้สัตว์ไม่สวยสัตว์เลย
ถอยเข้ารูถอยเข้ารู ถอยเข้ารู แล้วมันมีตัวอยู่ซ้ายแบงค์ ฟังกูนะ
รับเพื่อนก่อน
เออ ไกลไปแล้วเนี่ย ไปไม่ทันวะ
เข้าพอเข้ามา
โอ้โห
โอ้โห โอ้ย ไม่น่าเลยว่ะ
แบงค์กู ดันอย่างสุดเลย เพราะดูแล้วไอ้ติ้วติ้วเนี่ยไอ้ Charge Rifle น่าจะของ กูอยู่เฮ้ยข้างหน้ามีคน
ก็ตีนั่นแหละตีที่ยิงกูอะ
มาแล้ว
ปัทาว50น็อก
กูฮิวก่อน รู้เลย ไม่มีคนบินมา สองตัวในบ้าน ก็แตกหนึ่งบัตรเฮา มา
ตอนกรอ70เกาะ
อยู่ซ้าย
66มีฮอลไลซัน กูคิวหนีก่อน
กูโดนตันไอ้เหี้ยมองเห็นเลยเลย มีตัวบินมา
ช่วยอยู่ ไลซันน็อก
กูชุบ เสร็จแล้ว บัตรฮาวอยู่ตัวเดียวข้างขวา วิ่งกลับ
ตรงนี้น่าจะมีเยอะ ที่เห็นผัดไปเดอร์เหวี่ยงอยู่
แตกก็แตก
เหวี่ยงอยู่มั้ง อีกทีนึง ปะเท้า 169เหี้ย
ตีน ดันมาได้ปะ
หน้าตัวที่ปั๊มอยู่อ่ะเห็นไหม
กูอยู่บนหลังคามาแล้ว
ตัวแมวปะเท้าดิ
โอ้มีที่อื่นอีกกู ไม่ได้มันไม่ได้วะ
กูคิวกูต้องคิว
หลังมา
ความแดด ผ่านไปเดอร์กระแตกลงมาข้างล่าง เจ็บก็แตกหมดเลย
ขอเปลี่ยนเกาะ มาแล้ว
ประธานเนาะ
เกาะแตก
ตาย
รุดเลย อยู่บนไอ้เนี่ย เกาะกับแตก
พิจี้ไกล ที่ตรงนี้ก็มี
โอ้ย เราอยู่ตรงกลางวะ
เข้ามาอยู่ข้างในเออใช่เราอยู่
เรียนติดปะ
กูว่าถ้าเรามีเพื่อนที่แบบเป็นงานสักนิดสักหน่อยนี่เราน่าจะแชมป์ไปหลายตาแล้วล่ะ
อืม
ดู <laughs> ดูจาก ตาเมื่อกี้นี้ถ้าเอาเพื่อนที่แบบอยู่ tier เดียวกับเราน่าจะจบละ ไอสัตว์ยิงกันไปสองคน5,000กว่า
แล้วตึกกูก็มีประมาณ
กูต้องไปช่วยเลยป่ะเนี่ย ครับเลย
กูไม่มีเกาะด้วย
กูก็ไม่มีเกาะ แต่ทำไมมันกระตุก อันนี้คือมึงเก็บหมดแล้วใช่ปะ
ยัง มีเกาะม่วงด้วยไอ้เหี้ย
มาแล้วกูมาแล้ว ขอม่วงเนาะ ข้ามเซนไปกู ตอนมันมาเล่นกู
คนละบ้านยิงกูไม่โดนเลย
ตายเลย
<laughs> เก็บเกาะแดง ที่สองมันมีสามคนแบบตี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่มันเจอตี้อื่นแต่มันเจอตี้กันอยู่ มันโดดมาแล้วตัวหนึ่งนะ
อ่าฮะเห็นแล้ว
ตัวที่สองยังอยู่นี้มันโดนตี้อื่นไล่อยู่
เดี๋ยวกูพอท่อไปเล่นตรงนี้เอาปะแต่ว่ากูยังไม่มี ultimate อ่ะ
คือไม่รู้ว่ะ ไอ้เหี้ยตอนนี้เราโดน
เล่นมันนั้นน่าได้เปรียบ
ซ้ายขวาแล้วนะ แต่มัน
อ้าววง เล่นมันนั้นเขาได้เปรียบเลยวิ่งปะ
ไปดิ
วิ่งวิ่งปะ
ไปดิ
เฮ้ยไม่โอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เดโวเดโวไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูรอกูอันตี
เราต้องอยู่มุมนี้เราต้องอยู่มุมนี้เท่านั้น
อีก 10% กูวิ่งไปถึงเมื่อวาน10%อ่ะ
สิบเหรอ ไม่รู้อ่ะ
82 เมตรเหรอ
เปิด
ไอ้บอลมันจะ ไอ้ที่ข้างบนจะเอากูคิดว่านะมันเปิดอันติ
ไม่มันยิงไอ้เหี้ยกูพูดจริงนะมันยิงแต่ฝั่งนู้นนะเว้ย ไอ้เหี้ยยิงกูละ
ไอ้บอลมาเล่นตรงกูมาเล่นตรงกู
โอ้ยโดนลุมสองฝั่ง
เนื้อขวาเนื้อ ขวานอกแล้วเหรอวะหรือมึงสแกนไม่ถึงวะ
อุ้ย
โอ้ยมึงเลิกยิงกูดิ
เบียดกันหน่อยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเกินไปว่ะไอ้เหี้ย
ว่าเรารอนะเราต้องรอแล้วบอล
เออ
เขาต้องพอเท่ายังไงวะให้ได้เปรียบวะไอ้บอล เวทอะ
พอท่อยังไงก็ได้ให้มันเต็มอ่ะเต็มเวลา ไปเลย
แต่ว่านั่นมัน
ไปเลยถ้าจะไปอ่ะ
ให้กูไปไหนวะ
ตรงกลางอ่ะแล้วมันก็วาร์ปกลับมาก็ได้วาร์ปกลับไปกลับมาเล่นอ่ะอุ้ย เฮ้ยกูมาน็อกว่ะ
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
ไปดิ
อาเท้าจะน็อกแล้ว
มิลาจะน็อก
ตัวเดียวบอล Lifeline I did it I did it Lifeline I did it for you
Wake up.
I love you.